เกโนเซ็กตลับเยือกแข็งจะขึ้นมาเป็นบอส 5 ดาว ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 12 ธันวาคมนี้นะครับ ต้อนรับซีซั่นอย่าง 2 ชะตาพันผุโดยการนำเกโนเซ็กตลับเยือกแข็งกลับมาในการตีบอสนะครับ โดยกลับมารอบนี้เกโนเซ็กตลับเยือกแข็งมาพร้อมกับการเปิดตัว shiny สีแตกต่างครั้งแรกในเกมโปเกมอนโกด้วยนะครับ ซึ่งเกโนเซ็กเป็นโปเกมอนยุคดึกดำบรรพ์ประเภทแมลงโลหะครับ ตามโปเกเด็กนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่าเกโนเซ็กนะครับเป็นโปเกมอนสายพันธุ์แมลงที่เกิดจากการชุบชีวิตฟอสซิลและถูกดัดแปลงด้วยเทคโนโลยีโดยทีมพลาสมาเพื่อสร้างโปเกมอนที่ทรงพลังที่สุดนะครับ จุดเด่นของเจ้าเกโนเซ็กนะครับก็คือปืนใหญ่ที่ติดตั้งอยู่บนหลังครับ มันสามารถปรับเปลี่ยนตามตลับที่มันถืออยู่ได้นะครับ โดยในรอบนี้นะครับเกโนเซ็กจะสวมใส่ตลับเยือกแข็งนะครับ ซึ่งจะทำให้ท่าอย่างเทคโนบัสเตอร์นะครับเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งนั่นเอง ซึ่งเจ้าเกโนเซ็กนะครับสามารถพับตัวเป็นรูปทรงจานบิน เพื่อบินด้วยความเร็วสูง และยังสามารถหายใจในอวกาศได้ด้วยนะครับ ถือเป็นนักล่าที่น่าเกรงขามทั้งก่อนและก็หลังปรับแต่งด้วยนะครับ โดยการตีบอสเจ้าเกโนเซ็กนะครับ เพื่อนๆต้องใช้โปเกมอนที่มีท่าโจมตีประเภทไฟนะครับเพราะเจ้าเกโนเซ็กเป็นประเภทแมลงแล้วก็โลหะนะครับ ซึ่งทั้งสองประเภทนี้นะครับแพ้ไฟทั้งคู่นะครับ เรียกได้ว่าเอาไฟไปอย่างเดียวเนี่ยเผาน้องเกโนเซ็กให้ละลายได้เลยนะครับเนี่ย และท่าโจมตีของเจ้าเกโนเซ็กนะครับก็ไม่มีท่าไหนที่จะเอาชนะไฟได้เลยนะครับ ดังนั้นหายห่วงใครมีโปเกมอนไฟเยอะๆเนี่ยคงจะยิ้มกันแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับถ้าจะเข้าร่วมตีเกโนเซ็กนะครับมีประมาณ 2-3 คนขึ้นไปก็ดีนะครับ และก็อย่าลืมเปิดปาร์ตี้เพื่อช่วยกันจัดการกับน้องเกโนเซ็กฟอร์มตลับเยือกแข็งให้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะครับ โดย CP 4 ดาวของเจ้าเกโนเซ็กตลับเยือกแข็งนะครับ จะอยู่ที่ 1916 นะครับ และถ้าได้ boost สภาพอากาศนะครับ มีฝนตกกับหิมะตกนะครับ จะอยู่ที่ 2395 นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นครั้งแรกที่โปเกมอนโกเขาปล่อย shiny เกโนเซ็กฟอร์มตลับเยือกแข็งมาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อาจจะได้ลุ้น shiny เป็นครั้งแรกในเกมนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยากลองตีคนเดียวมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะตีได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะขอลองดูนะครับ อาจจะลงก็ได้นะครับเนี่ย ก็ถ้าใครไปตีเจ้าเกโนเซ็กนะครับ อย่าลืมพกโปเกมอนไฟไปเยอะๆนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะหมูหมูนะในรอบนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีได้4ดาว4 shiny เกโนเซ็กฟอร์มตลับเยือกแข็งกันทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ